คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจ๋าสัญญาหรือยังครูจ๋า
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับหมอลองหมอลำสุขูสุคนนะครับผม เมื่อนี้นะครับพี่น้องหลังจากถ่ายโปสเตอร์แล้วผมก็ได้กลับมารักษาตัว อยู่บ้าน มือหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่พี่น้อง สิ่งที่เฮาภูมิใจ ซื้อปลาดุกมาให้แม่ใหญ่เลี้ยงไว้ถ้ากินนี่พี่น้อง นี่คือ จากตัวน้อยๆเท่านิ้วก้อยพี่น้องเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวผมสิหว่านหัวอาหารให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าต้องได้เปลี่ยนใส่หัวอาหารแล้วผู้เฒ่าเนาะพี่น้องแนวหลานซื้อหัวอาหารเม็ดน้อยมา เพิ่นก็ซื้อแต่หัวอาหารเม็ดน้อยจังว่ามันบ่ใหญ่ง่ายบ่ใหญ่ง่ายตัวปลาดุก พี่น้องเบิ่ง โอ้ยบ่นะบ่นะบ่นะ มาใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่พี่น้องปัดทุกปัดทุก อันนี้คือเป็นอ่างแต่กี้เป็นสมัยแต่กี้อะสมัยน้อยๆอาบน้ำอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้อง อ่างมันบ่มีมันบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังแล้วก็เลยปลาเอาสิเอามาเลี้ยงปลาซั้นนี้พี่น้อง เอามาเลี้ยงปลานี่แหละพี่น้องครับผลพลอยได้ผลผลิต ปลาดุกเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายพี่น้องง่ายไวนะครับผม ประมาณสองสามสามเดือนกว่าๆก็ได้กินพี่น้องดีบ่ดีได้กินไวกว่านั้น นะครับพี่น้องเอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิออกไปเฮ็ดปลาแดกก่อนบัดนี้ นี่ครับพี่น้องนะโฉมหน้าปลาแดกล็อตนี่ ล็อตที่สองนะครับพี่น้องหน่อยนักหน่อยนะเด้อพี่น้องสิเป็นปลาแดกปลานิ่นนะครับพี่น้องในการบองแก้วนะครับผม ส่วนมากสิเป็นปลาขาวซอยนะครับพี่น้อง อันนี้ ปลานิ่นโตบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่นะครับผม สนใจทักได้นะครับผมที่เพจ หมอลำมักจ่มหรือว่าแอดไลน์นะครับผม แล้วปลาแดกแล้วมาเอา ปลาตัวพี่น้อง นี่นะครับผมโอ้ย
แม่นใช่อยู่
นี่ครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องเบิ่งน้ำขึ้นบักหลายครับอีกจักหน่อยก็สิติดถนนทางแล้วพี่น้อง ทางเฮามาเอาปลาแดก มาเอาซื้อปลา แห้งปลาสดแน่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะจนป๊าดจนฮอดคานเฮียนแม่นๆไหม อีกจักหน่อยก็สิได้พายเรือแล้วล่ะ
อืมท่วมหมดเลยบ่ได้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม นี่พี่น้องเฮากับบองปลาแดกเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเฮา ก็สิเตรียมส่งลูกค้าผู้เพิ่นสั่งมา รอบนี้ก็สิพิเศษจักหน่อยพี่น้อง
บ่ได้ปลานิล
เนื้อปลาเน้นๆ <laughs> เทิงปลาแดกปลานิล
เนี่ยปลานิลสดๆร้อนๆนั่นนี่
ส่วน ส่วนมากคนที่เฮ็ดปลาแดกบองเนี่ยเขาสิเอาปลาอื่นแม่นบ่เขาสิบ่ค่อยเอาปลานิลเพราะว่ามันแพง
บ่บ่อ๋อมันแพง
ปลานิลมันแพง ส่วนมากเขาจะเอาพวกปลาขาวปลาสร้อย
อืม เออคุณเนี่ยน้องคุณเนี่ย
อืม นี่ครับพี่น้อง ซี อี โอ ซี อี โอ ธุรกิจ เว้าบ่ว่าเฮ็ดคือจั่งแม่ใหญ่เสา
เออเฮ็ดบ่เป็น
<laughs> บ่เฮ็ดคลิปเรียวบ่อั่น
อืมเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดแม่เฮ็ดบ่เป็น
เต้นติ
แล้วโทรศัพท์ก็โทรบ่เป็นดอก
อืม
นี่จะโทรมาก็มีแต่รับบ่ได้รับมีแต่ลุงตีน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ได้เงินก่อน
อันนี้บรรยากาศ
หาเขาให้เงิน ไปซื้อเอาใหม่
บรรยากาศนะครับผม โอ้ย สิซื้อให้ดอก ถูกอยู่ดอก เปิดวงห่าหมาน ห่าหมานเปิดวงนี่ซื้อโทรศัพท์ให้จักเครื่องดอก เอาปุ่มกดบ่รึเอาสรูด เอารูดซะ เอารูดซะแม่ใหญ่น่ะจั่งอั่นโทรมาหาได้ <laughs> หมู่จั่งโทรหาได้
เห็นว่าเราโทร เห็นว่าเราโทรหา
เรือนเลามีเน็ตมีหยังเนาะ เลาก็อันนี้
เออ อืมเขาก็มีเงินเสียนั่นนี่เนาะ
นี่นะครับพี่น้อง
โอ้ที่จริงก็มีกันแต่ว่ามันบ่มีอันนั้นแม่นบ่
ในบรรยากาศอยู่บ้านฝนตกปรอย ๆครับพี่น้อง
มันตกดิน จังซี้แหละหันบ่ตัวใครอยู่หันบ่จืดบ่จือใคร
ปลาก็สิแห้งดีเนาะมันฝนตกดู๋
อืมบ่ บ่สกปรก
ก็เลยบ่ได้โพสต์ บ่ได้โพสต์ขายปลาช่วงหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งฝนตก เอามามันสิแห้งบ่สนิทมันสิเกิดราเกิดหยังพี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจกันพร้อมนะครับพี่น้อง ปลาแดกก็สดสดใหม่ใหม่มื้อนี้นะครับพี่น้อง ปลาแดกปลานิลส่วนมาก ไคแหน่รอบนี้ดันได้เป็นนำหาซื้อปลาแดกได้ปลาแดกปลานิลก็เลยฟ้าวเอา แพงก็เอาคือเก่าพี่น้อง เพื่อคุณภาพของปลาแดกแจ่วบองเรานะครับพี่น้อง ในอนาคตบ่แน่พี่น้องอาจสิซื้อเครื่องอัดกระป๋องนะครับพี่น้อง ต้องท่าติดตามเครื่องอัดกระป๋องแบบแฮ่งเก็บได้โดนนะครับพี่น้อง
อืมแม่น
เครื่องอัดเขาอัดคือจั่งปลากระป๋องนี่แหม
อืม
โอ้ย คือสิดีซะดอกคันได้
บอกไว้หลายๆเก็บไว้ วันนี้
ซุมื้อนี้โทรศัพท์ อั่น
วันที่ทอดหมูมันก็เป็นบ่มีน้ำมันหมูน้ำมันหมูบ่ล่ะ
เครื่องละพันเจ็ดก็มี ถูกถูก อั่น รูดปื๊ดนี่
บ่
ถูกก็มี
อันคือของลุงตี <coughs> ใส่อยู่นี่ชมพู่ซื้อมานี่
แม่น บ่แน่ล่ะ ห่าซาวล้ำเปิดวงห่าซื้อใหม่ห่าเอาเครื่องนี้ให้ใช้ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้เราเอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม เอาจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ